ศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง เรามีเครื่องมือที่ได้มาตรฐานและสามารถตรวจวิเคราะห์และทดสอบสิ่งต่างๆ ได้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นบุคคลทั่วไป หน่วยงานภาครัฐหรือเอกชน ก็สามารถเข้ามาใช้บริการที่ศูนย์นี้ได้ ศูนย์ของเราสามารถวิเคราะห์และทดสอบได้หลากหลายสิ่ง โดยจะแบ่งเป็น 4 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 จะเป็นการให้บริการวิเคราะห์คุณสมบัติและลักษณะเฉพาะของวัสดุ กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนแบบส่องกราด ใช้ในการศึกษาโครงสร้างพื้นผิวในระดับไมโครเมตร และสามารถวิเคราะห์ธาตุองค์ประกอบได้ เครื่องทดสอบหาชนิดและปริมาณธาตุในสารตัวอย่างโดยรังสี X เครื่องทดสอบหาโครงสร้างผลึกของสาร เครื่องวัดสมบัติเชิงกลและความหยุ่นหนืดของวัสดุแบบพลวัต เครื่องวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติทางความร้อนของสาร เครื่องวิเคราะห์ทดสอบพื้นที่ผิวและขนาดรูพรุน เครื่องวัดมุมสัมผัสของหยดน้ำ เครื่องวัดขนาดอนุภาคของสารคอลลอยด์ กลุ่มที่ 2 จะเป็นบริการแยกองค์ประกอบของสารตัวอย่าง เครื่องตรวจวิเคราะห์ไอออน เครื่องทดสอบหาน้ำหนักโมเลกุลของสาร เครื่องวัดปริมาณสารในตัวอย่าง เครื่องวิเคราะห์ธาตุของสารอินทรีย์ โดยใช้หลักการการเผาไหม้ เครื่องตรวจวิเคราะห์หาปริมาณคาร์บอนทั้งหมดในสารอินทรีย์ เครื่องตรวจวิเคราะห์หมู่ฟังก์ชัน เครื่องหาองค์ประกอบของสารที่สามารถระเหยได้ เครื่องวัดค่าการดูดกลืนแสง เปอร์เซ็นต์การส่องผ่านและเปอร์เซ็นต์การสะท้อนกลับ เครื่องวิเคราะห์การเรืองแสงของสาร เช่นสารในกลุ่มคลอโรฟิลล์ เครื่องตรวจวิเคราะห์สูตรโครงสร้างทางเคมี ซึ่งเรามีเครื่องที่ใช้ได้กับทั้งกลุ่มที่เป็นของเหลวและกลุ่มที่เป็นของแข็ง กลุ่มที่ 3 จะเป็นการให้บริการทดสอบทางชีววิทยา ได้แก่ การให้บริการทดสอบความเป็นพิษต่อเซลล์สัตว์ โดยมีการให้บริการทั้งเซลล์มะเร็งและเซลล์ปกติ บริการทดสอบฤทธิ์ต้านเชื้อจุลินทรีย์ กลุ่มที่ 4 เครื่องมือพื้นฐาน เช่น ตู้อบลมร้อน เครื่องนึ่งฆ่าเชื้อด้วยความดันจากไอน้ำ เครื่องปั่นเหวี่ยงตกตะกอนแบบควบคุมอุณหภูมิ เครื่องวัดปริมาณสารพันธุกรรม ใช้สำหรับวัดปริมาณและตรวจสอบคุณภาพของตัวอย่าง DNA RNA และโปรตีน เครื่องเพิ่มปริมาณสารพันธุกรรม เครื่องกลั่นระเหยสารแบบหมุน โดยการกลั่นภายใต้ความดันสุญญากาศ เครื่องทำแห้งแบบแช่เยือกแข็ง ศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์ของเรายังมีเครื่องมืออีกมากมาย ท่านที่สนใจสามารถหาข้อมูลได้ที่เว็บไซต์หรือ Facebook ตามที่ขึ้นไว้